มาแล้วครับตัวดำๆน้ำใสๆต้นคออ้าวโอ้โห สะบัดอย่างแรง โน่น เกล็ดปิวว่อน แน่ๆฟองอากาศอยู่ตรงนั้น มีฟองอากาศ ฟองอากาศอยู่ตรงนี้ด้วย แน่น่าจะปักอยู่ตรงนี้ครับ ไซส์น่าจะสัก3 โล น้ำใสๆตัวดำๆเห็นชัดๆเลย เนี่ยมีปลาตอด วนอยู่พักหนึ่งแล้วล่ะเป็ดนักล่ามองเห็นอยู่รอบหนึ่งที่ขึ้นมาจิบแต่ว่า กำลัง วางปืนทำ คานพาด ลำกล้องอยู่ ฟองอากาศขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ซ้ำอยู่ โอ้แต่ดูจังหวะสะบัดเนี่ยสะบัดแรงเลยนะ รูเดิมที่เคยยิงประจำครับ วันนี้เป็ดนักล่ามานั่งประมาณช่วงสัก 11 โมง แสงสวยมากครับวันนี้ ดูว่ามันจะ ขึ้นมาจิบอีกไหมนะ ฟองอากาศขึ้นที่เดิม ฟองอากาศขึ้นตรงนี้ เป็ดนักล่าเล็งที่ต้นคออย่างเดียวนะครับ ปกติก็จะน็อกปลา แทบจะไม่ สะบัดหางเลยแหละ แต่ตัวนี้สะบัดอย่างแรงเลยครับ แต่ก็เห็นมีฟองอากาศขึ้นซ้ำๆอยู่ตรงนี้ ขึ้นซ้ำอีกแล้ว น่าจะจมอยู่ตรงนี้เลยครับ เพื่อไม่ประมาทนะ ปลาชะโดตัวนี้ ตัวออกสีเข้มๆหน่อยไม่ถึงกับดำ มีตัวหนึ่งที่เป็ดนักล่าเห็นอยู่ข้างนอกไกลๆ ตัวนี้ ตัวดำแต่ตัวเท่าๆกัน ไม่รู้ว่า พอปลาว่ายเข้ามาใกล้พงหญ้าแล้ว เปลี่ยนให้สี จางลงนิดหน่อยหรือเปล่า ไม่รู้จะเป็นตัวเดียวกันไหมนะครับ แต่เห็นว่าไซส์ใกล้เคียงกัน น่าจะสักประมาณสัก3 โล ระยะยิงประมาณ25 เมตรนะครับ ยิงอยู่ตรง ช่วงระหว่าง มัดไม้ไผ่กับพงหญ้าอยู่ประมาณกลางๆ จากปลาชะโดตัวที่เป็ดนักล่ายิงในคลิปเนี้ย จังหวะที่ยิงปลาสะบัดอย่างแรงเลย แล้วอีกประมาณสัก10 นาที ปลามาซุกตรงนี้ครับ ตรงกระป๋องน้ำใบ ที่อยู่เบียดเบียดกับ พงหญ้าเนี่ย ไม่เข้าใจว่า โทรศัพท์ ตัดภาพไปตอนไหน ก็เลยไม่สามารถที่จะ บันทึกภาพตอนจังหวะที่ยิงซ้ำปลาชะโดตัวนี้ได้ ยิงซ้ำไปอีก2 เมตรแล้วปลาก็จมลงตรงที่ปลายกิ่งไม้ ใต้ท่อ PE สีดำที่เป็ดนักล่าทำ พรางเอาไว้ตรงนี้ จมลงไปอย่างสวยแต่ว่าบันทึกภาพไม่ได้เพราะว่า ตัวโทรศัพท์เนี่ยตัดภาพไปเอง ไม่เข้าใจว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ แล้วคลิปนี้มีอีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ตอ ที่อยู่ข้างนอกนู่น ตัวสีดำๆที่เป็ดนักล่าอธิบายว่ามัน สงสัยว่ามันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า จริงๆแล้วพอเป็ดนักล่ายิงตัวเนี้ยมันมีปลาชะโดอีกตัวหนึ่งจิบอยู่ข้างนอก จิบ ขึ้นเร็วลงเร็ว แล้วปลาก็จิบห่างไปเรื่อยๆนะครับตกใจ เพราะว่า จังหวะที่เป็ดนักล่ายิงปลาชะโดตัวแรกเนี่ย มีการยิงซ้ำปลาที่ว่ายอยู่ข้างนอกอยู่แล้ว ก็เลยหายไปเลย บรรยากาศวันนี้ ภาพชัดแจ่มแจ๋วมากนะครับ ประมาณสัก 11 โมงครึ่งหรือประมาณเที่ยงแล้วละมั้ง นะท้องฟ้าแจ่มใส ทิวทัศน์ สบายตาครับ มีลมพัดเย็นๆ เป็ดนักล่านั่งอยู่ บนห้างสูง14 เมตร ลมพัดเย็นสบายครับมีหลังคา ไป เสร็จแล้วก็ลงไปแช่น้ำกันครับ เดี๋ยวเป็ดนักล่าใช้กล้องบันทึกภาพใต้น้ำถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูครับ โอเคครับ โอ้ เหมือนจะพรุนไปทั้งตัวเลยนะครับ ไม่รู้ ตรงไหนเป็นรูเข้าตรงไหนเป็นรูออก นี่ใช่รูกระสุนหมดเลย เนี่ย โอ้ฝั่งนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี โอ้โห ไม่รู้นัดไหนเป็นนัดไหนเนี่ย พรุนไปหมดเลยทั้งสองฝั่งเลย ยิงซ้ำจากตรงกระป๋องน้ำใบเดียวนี่ครับ ยิงซ้ำจากตรงนี้ ระยะยิงก็ คร่าวๆน่าจะประมาณ25เมตรครับ จากห้างสูง14เมตร ยิงลงมา ห่างจากตัวห้างอีกประมาณสัก15เมตรประมาณนี้ จังหวะยิงทีแรกนะอยู่ข้างนอก ปลาจมแล้วก็มีฟองอากาศขึ้น2จุด หลักๆสุดท้ายตรงนี้ แต่ปลาก็ไป โผล่อยู่ตรงโน้นนะครับบาดเจ็บหนัก แต่ไม่ตายในทันที ไม่รู้ว่า นัดแรกโดนตรงไหนแต่นัดแรกเดาว่าน่าจะเป็น จุดที่เล็งนะครับปลาหันข้าง เดี๋ยวดูภาพช้าอีกรอบหนึ่ง เนาะ ก็ต้องมีภาพช้า นี่ก็2 เม็ด แล้วปลาตอนยิงซ้ำอ่ะ ไม่เห็นด้วยว่าตรงไหนเป็นหัวตรงไหนเป็นตัวตรงไหนเป็นต้นคอไม่เห็น ไปล่ายิงมั่วลงมาเลยเห็นครีบเห็นครีบพี่ โบกอยู่หน่อยๆแค่นั้น อ๋อแต่ยังไงก็ได้แต้มครับ เดี๋ยวไปพิสูจน์แล้วก็เอาขึ้นตาชั่งดูว่า เดาว่าน่าจะประมาณสัก 27ครับตัวเนี้ย ไปเดี๋ยวขึ้นตาชั่งกันครับมาดูชะโดตัวนี้กันใกล้ๆนะครับ หลังจากที่ พิสูจน์ แนวกระสุนแล้วก็ยังคาใจอยู่ว่าสรุปแล้ว รูไหนเป็นรูไหนนะครับ อย่างตัวอย่างภาพที่ชัดเจนเดี๋ยวดูภาพช้ากันเนาะ สรุปแล้ว กระสุนรูเข้านัดแรกเป็นนัดไหนหลังจากที่ปลาสะบัด แล้วกระสุนรูนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ
ว่าอากาศ
ตัวนี้น่าจะเป็น2นัดที่ซ้ำไปทีหลังเดาว่านะครับเดาว่า นัดนี้น่าจะเป็นนัดแรก ยิงระยะแค่25เมตรแล้วก็มียิงซ้ำอีก2เมตรเพราะว่าปลาเอาหัวซุกเข้าไปที่พงหญ้า เห็นเฉพาะครีบโผล่มานิดๆหน่อยๆ ดูฝั่งนี้เนาะเนี่ย พรุนไปทั้งตัวเลย เป็นนักล่าเดาว่า2โล7นะครับน้องๆบางทีก็เดา28 3โลอะไรประมาณเนี้ยไปเดี๋ยวขึ้นตาชั่งกันเนี่ย
ไม่เกิด เบิ้ง สิไปผิดอยู่หม้องใด พอเอียงพอเอียง
แทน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 
ซ้ำอีกเลย น่ะเห็นบ่เห็นบ่
โว้ว เอาตรงๆเลยนะครับ3กิโลแต่ก็3นิดๆนะครับ3อ่อนๆ
แม่นอยู่ ทำมาถึงกับเพื่อน
แต่บอกว่าเป็น3กิโลไปเลยครับ
เหลือดอกเนี่ย
ตัวนี้3กิโลไปเลยโอ้ เป็นนักล่าเดาผิดไปตั้ง3ขีด น่า จะหนักที่ไม้ที่จิ้มลงไปเนี่ยอันละขีด <laughs> รูเยอะมากโอเค
สามตัวนั่งหัว หัวใหญ่
วันนี้เป็ดนักล่าสังเกตเห็นปลาที่มีลักษณะต่างกัน ถึง3ตัว จากการที่ยิงซ้ำปลาชะโดตัว3กิโลเนี่ย ทำให้ปลาชะโดอีก2ตัวที่เป็ดนักล่าสังเกตเห็นอยู่ข้างนอก ตกใจและว่ายหายออกไป เดี๋ยวจะไปตามเก็บแต้ม ปลาชะโดที่มีน้ำหนักประมาณสัก3กิโลกับประมาณ4กิโลครึ่งตัวหนึ่ง สังเกตเห็นอยู่2ตัว เนาะ วันนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จ จังหวะยิงซ้ำไม่เจอนะครับเจอเฉพาะจังหวะยิงในช็อตแรก พรุนเกือบทั้งตัวเนาะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ครับอยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์ ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามช่องเป็ดนักล่าคลิปนี้จบที่ ปลาชะโด3กิโลถ้วนๆครับ ขอบคุณครับ